ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการออกมาพูดถึงเกี่ยวกับสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับซึ่งสิ่งที่สามารถบรรเทาเชื้อโควิดได้นะครับก็จะเป็นเครื่องต้มยำเป็นสมุนไพรไทยนะครับเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับนำมาต้มแล้วก็มาสูดดมส่งผลให้มีความต้องการในตลาดไม่เพียงพอต่อการปลูกของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งทางด้านของ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอบางละมุงเคหะชุมชนแหลมฉบังนะครับได้ทำการปรับเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนนะครับมาปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อให้ประชาชนนะครับมาเรียนรู้หรือนำไปจำหน่ายเพื่อเป็นเงินยังชีพนะครับมาดูแลช่วยเหลือพี่น้องในชุมชน นางสุนิสารัตนวงศ์ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรชุมชนบ้านนาใหม่ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยภายในศูนย์มีทั้งหมด1ไร่2งานจากเดิมปลูกผักแบบผสมผสานทั้งพืชผักสวนครัวสมุนไพรพื้นบ้านเพาะเห็ดรวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ต่างๆทั้งกินเนื้อกินไข่แล้วก็ขาย เนื้อนะครับให้กับ พ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อแต่ปัจจุบันนะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ในบางแปลงนำมาปลูกสมุนไพรนะครับทั้งกระชายข่าตะไคร้ใบมะกรูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟ้าทะลายโจรตอนนี้นะครับ ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากตลาดนะครับ ตอนนี้สมุนไพรดังกล่าวมีความต้องการสูงมากเนื่องจากฟ้าทะลายโจรสามารถช่วยบรรเทาอาการหรือลดความรุนแรงของโรคโควิดได้จึงเร่งนำเมล็ดและกล้าพันธุ์มาปลูกนะครับซึ่งแต่ก่อนนะครับก็จะใช้เมล็ดนะครับแต่ตอนนี้จะเน้นในเรื่องของกล้าพันธุ์มากกว่าเพราะว่าใช้ระยะเวลาน้อยกว่านะครับแค่30วันก็สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วสำหรับศูนย์การเรียนรู้แบบเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนบ้านนาใหม่นะครับอยู่ตั้งอยู่ที่บริเวณศูนย์เคหะชุมชนแหลมฉบังหมู่ที่6ตำบลบางละมุงภายในศูนย์จะเป็นการปลูกแบบเกษตรพอเพียงและการปลูกเกษตรในเมืองเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรพอเพียงในพื้นที่ชุมชนเมืองนะครับแล้วก็จะมีการทั้งปลูกทั้งจำหน่ายผักสดต้นกล้าผักเห็ดนางฟ้าไก่รวมไปถึงไข่แล้วก็หอยและปูนาด้วยตลอดระยะเวลาที่เปิดศูนย์มา6ปีนะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องประชาชนและศูนย์การเรียนรู้ครับ
ก็เลิกกินนะลูก เนี่ยเอาแต่ข้าวเหนียวเนี่ยอะ
ลูกมันเปิดให้ดูมันจะมีตะไคร้ คือผักที่กันโควิดอ่ะเนาะ
เขาไม่ได้กินป้องกัน เขาบอกว่าไม่ให้ป้องกัน ได้ค่ะ แต่ไม่แน่ใจเรื่องโดสมันนะคะ
อันนี้โหระพาเราก็จะปักกิ่งแบบนี้เนาะ เราจะชวน มาปลูก สมุนไพร แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะมีเช่นข่าตะไคร้ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นโควิดเนาะเป็น ฟ้าทะลายโจร แล้วก็กระชายอะไรเงี้ยคือตัวหลักๆเนาะ ที่มีพื้นที่แบบว่าพอได้ทำแบบ เปลี่ยนมาปลูกเกษตรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใส่กระถางก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกมากเราก็ได้ขาย เป็นไอ้นี่ของเราไปเป็นรายได้ของเราไป หน่อย